ครับนักเรียนครับ ต่อมาดูพื้นที่ผิวของทรงกระบอกกันนะครับ สูตรของมันนะครับ พื้นที่ผิวทั้งหมดของทรงกระบอก สูตรเราจะใช้ว่า สอง พาย อาร์ เอช บวก สอง พาย อาร์ กำลังสองนะครับ แต่ถ้าเกิดโจทย์ถามแค่พื้นที่ผิวข้างนะครับ ถ้าเกิดโจทย์ถามแค่พื้นที่ผิวข้าง ให้นักเรียนเอาแค่ก้อนนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นแค่ สอง พาย อาร์ เอช นะครับ คราวนี้ครูจะอธิบายที่มาว่าสูตรนี้มาจากไหนนะครับ ขั้นแรกเลย ถ้าครูมีทรงกระบอก แบบนี้นะครับ แล้วครูทำการตัดผ่าด้านนี้ลงมานะครับ สิ่งที่ได้ก็จะได้สี่เหลี่ยมผืนผ้าหนึ่งรูปนะครับ กับวงกลมสองวงนะครับ ส่วนประกอบมัน ตรงนี้เราจะเรียกว่าความสูงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นความสูงด้วย ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เส้นหยักๆที่ครูเขียนอยู่ มันคือเส้นรอบวงนะครับ สูตรของเส้นรอบวง ก็คือจะกลายมาเป็นตรงนี้นะครับ ก็คือ สอง พาย r เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นกว้างคูณยาวนะครับ กว้างคูณยาว กว้างคูณยาวก็คือ สอง พาย r คูณด้วย h นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ สอง พาย r h ก็จะกลายเป็น สอง พาย r h ตรงนี้นะครับ ต่อไปชิ้นนี้พื้นที่ของวงกลมคือ พาย r กำลังสองนะครับ อันนี้ก็คือ พาย r กำลังสองเหมือนกัน พอบวกกันก็จะกลายเป็น สอง พาย r กำลังสองนะครับ นี่ก็คือที่มาของไอตัวสีเหลืองก้อนนี้ กับไอสีเหลืองก้อนนี้นะครับ คราวนี้มาดูตัวอย่างกันเลย แบบนี้หาพื้นที่ผิวทั้งหมดนะครับ ก็คือ สอง พาย อาร์ เอช บวกกับ สอง พาย r กำลังสองนะครับ ถ้าโจทย์ถามพื้นที่ผิวทั้งหมด ครูอยากให้นักเรียนดึงตัวร่วมนะครับ คือ สอง ซ้ำกันดึงออกมา พายซ้ำกันดึงออกมา มี r หนึ่งตัวซ้ำกันดึงออกมานะครับ ก็จะกลายเป็น สอง พาย r ข้างในเหลือใคร ข้างในก็จะกลายเหลือ h นะครับ บวกกับ r แทนค่านะครับ ก็จะ ก็จะกลายเป็น สอง นะครับ คูณกับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณกับ r นะครับ r ข้อนี้ก็คือ เจ็ด คูณกับเอาสูง สูงที่นี่ก็คือ สิบ นะครับ บวกกับรัศมีก็คือ เจ็ด ข้อนี้ เจ็ด ตัด เจ็ด ได้นะครับ ก็จะกลายเป็น สอง คูณกับ ยี่สิบสอง แล้วคูณกับ สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งคิดเลขออกมาก็จะกลายเป็น เจ็ดร้อยสี่สิบแปด นะครับ หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะครับ ก็คือ ซี เอ็ม กำลังสอง ต่อไปมาดูตัวอย่างกันสองข้อนะครับ ข้อแรก ทรงกระบอกที่มีรัศมียาวเจ็ดนะครับ รัศมียาวเจ็ด ตรงนี้ตรงนี้ยาวเจ็ดนะครับ และมีความสูงคือยี่สิบ เพราะนั้นข้อนี้โจทย์หาพื้นที่ผิวทั้งหมดนะครับ พื้นที่ผิวทั้งหมดสูตรก็คือ สอง พาย อาร์ เอช นะครับ บวกกับ สอง พาย อาร์ กำลังสองนะครับ ดึงตัวร่วมออกมาก็จะกลายเป็น สอง พาย อาร์ ออกมา ข้างในก็จะกลายเป็น h บวก r นะครับ จริงๆไม่ดึงก็ได้นะครับ แต่ว่าก็จะคิดเลขยากกว่า ตรงนี้เป็น สอง คูณกับพายคือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะครับ คูณกับรัศมีก็คือ เจ็ด คูณกับสูงคือ ยี่สิบ นะครับ บวกกับ เจ็ด ใช้แม่เจ็ดตัดนะครับ ก็จะกลายเป็น สี่สิบสี่ คูณกับก้อนนี้บวกกันได้ ยี่สิบเจ็ด นะครับ คิดเลขออกมาก็จะตอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะครับ เซนติเมตรกำลังสอง ต่อไปข้อที่สองนะครับ ทรงกระบอก สองอัน มีความสูงคือ สิบ นะครับ อ่า และตรงนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางคือ ยี่สิบแปด นะครับ คราวนี้เส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบแปด แสดงว่ารัศมีเราก็คือ สิบสี่ นะครับ เราก็จะมาคิดกัน แต่โจทย์ข้อนี้ต้องการแค่พื้นที่ผิวข้างนะครับ พื้นที่ผิวข้างเราจะใช้แค่ สอง พาย อาร์ เอช เท่านั้นนะครับ สอง คูณกับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะครับ คูณกับรัศมีก็คือ สิบสี่ นะครับ และสูงก็คือ สิบ ใช้แม่เจ็ดตัดก่อนเลย เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ นะครับ ก็หน้าคูณกันก็จะกลายเป็น สี่สิบสี่ ก็หลังคูณกันก็จะกลายเป็น ยี่สิบ นะครับ สี่สี่คูณยี่สิบ ก็เลยตอบ แปดร้อยแปดสิบ นะครับ หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ